QUANTiNO ยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้า ev กับการเก็บพลังงานรูปแบบใหม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นจาก Nano Flow Cell เอ จี ซึ่งทาง Nano Flow Cell เอ จี นะครับ เริ่มสร้างและพัฒนายานยนต์ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสี่ และหายไปในปี สองพันสิบเจ็ด และการกลับมาครั้งนี้นะครับทาง Nano Flow Cell เอ จี ได้กลับมากับรถยนต์ไฟฟ้าที่ชื่อรุ่นว่า QUANTiNO ยี่สิบห้า ที่ชูไฮไลท์จุดเด่นนะครับว่าเป็นการใช้การเก็บพลังงานไฟฟ้ารูปแบบใหม่ รุ่นนี้นะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ เหมือนเป็นการใช้แบตเตอรี่รูปแบบใหม่ เขาได้นิยามว่าเป็น Flow Battery หรือว่าแบตเตอรี่เหลวแบบ recharge ได้ ซึ่งแบตเตอรี่รูปแบบนี้นะครับก็มีการใช้กันมากกว่า สิบ ปี ซึ่ง Flow Battery นะครับมีการใช้องค์ประกอบทางเคมีที่ต่างกัน สอง ชนิดในรูปแบบของเหลว นั่นก็คือรูปแบบขั้วบวกและขั้วลบที่มีการบรรจุลงในแท้งที่แยกขาดจากกัน มีท่อนำส่งของเหลวทั้งคู่ไปทำปฏิกิริยาทางเคมีผ่านอุปกรณ์ที่สร้างกระบวนการแยกไฟฟ้า เมมเบรน และเปลี่ยนพลังงานเคมีเหล่านั้นกลายเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือเปลี่ยนกลับจากพลังงานไฟฟ้าเป็นรูปแบบเคมีเป็นอีกหนึ่งในนิยามของ Electrochemical Cell ซึ่งรูปแบบการทำงานลักษณะนี้นะครับ ทาง Nano Flow Cell ได้ใช้ชื่อทางการค้าว่า bi-ION และสำหรับ QUANTiNO ยี่สิบห้า นะครับ จะใช้แท้งบรรจุของเหลวในขั้วบวกและขั้วลบแท้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ส่งของเหลวผ่านท่อส่งไปทำปฏิกิริยาใน Flow Cell Membrane เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า โดยเคลมว่าในการใช้งานของเหลวนำไฟฟ้าหนึ่งครั้ง สามารถทำให้ตัวรถนะครับวิ่งได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร และด้วยเทคโนโลยี bi-ion ของ Nano Flow Cell ยังใหม่มากและไม่มีใครใช้ด้วยนะครับ จะทำให้เกิดข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะไม่มีสถานีชาร์จมารองรับ ซึ่งทาง Nano Flow Cell นะครับต้องมีสถานีเติมของเหลวนำไฟฟ้าหรือสถานีเปลี่ยนแท้งของเหลว ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของตัวเองเท่านั้น ซึ่งการดูจากระยะทางที่พวกเขาเคลมไว้นะครับถึง สองพัน กิโลเมตร ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลมากนัก ส่วนรูปแบบของรถยนต์ QUANTiNO ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นรถยนต์สปอร์ตขนาดเล็กแบบ สองบวกสอง ที่นั่ง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งให้มอเตอร์มาที่พละกำลังถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และทางแบรนด์นะครับเคลมว่าสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของราคารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ทาง Nano Flow Cell ก็ยังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งส่วนตัวนะครับก็คิดว่า เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่แปลกแหวกแนวอีกรูปแบบหนึ่งครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND